สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แย้ทีวีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญเป็นผลิตภัณฑ์จาก Free and Free สวัสดีค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะแย้ได้รับ inspiration มาจาก Free and Free ว่าอยากจะเชิญเพื่อนๆมาลองทำผมแบบ Freestyle Hair as your way นะคะ ก็เป็นฟรีสไตล์ของแย้นั่นเองผมฟรีสไตล์นะคะ แต่ไม่ว่าเราจะทำผมทรงไหนก็ตามนะคะ ขั้นตอนแรกที่ดีที่สุดก็คือการมีเส้นผมที่สวยก่อนนะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของการสระผมใช้ครีมนวดแล้วนะคะ การใช้เซรั่มบำรุงผมนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเฮ้ยเราใช้ครีมนวดใช้แชมพูสระผมเอาความสกปรกออกใช่ไหมแล้วก็ใช้ครีมนวดก็แบบว่าทำให้ผมลื่นสวย ทีนี้เสร็จปุ๊บพอล้างครีมนวดออกผมเราก็ไม่เหลืออะไรและ ดังนั้นแย้เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้เจ้าเซรั่มที่เราสามารถที่จะชโลมแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็ปล่อยผมแห้งก็จะแบบว่าผมก็จะได้รับการบำรุงตลอดเวลาเข้าใจชาซึ่งจริงๆ Free and Free ก็มีทั้งยาสระผมแล้วก็ครีมนวดนะคะ แต่วันนี้ก็คือจะมาโชว์ในส่วนของที่เป็นเซรั่มที่แบบสามารถที่จะทิ้งไว้ใช้ได้ทั้งตอนที่ผมมาหรือผมแห้ง ซึ่ง Free and Free ก็จะมีเป็นสีเขียวกับสีแดงแบบนี้นะคะซึ่ง Freestyle Hair เนี่ยยะจะแบ่งเป็น2ลุคด้วยกันวันนี้ ลุคแรกค่ะ everyday look ไปถ้างั้นเริ่มกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราควรที่จะต้องใช้เซรั่มก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถจะใช้เป็นตัวเซรั่มแบบเจลก็ได้หรือแบบฉีดก็ได้นะคะ แต่ว่าแย้ก็เป็นคนที่ชอบอะไรหนืดๆเนี่ยก็จะใช้เป็นเซรั่มก่อน แย้จะใช้แบบประมาณ 2-3 ปั๊มแล้วแต่ความหนาของเส้นผม แล้วก็ใครที่อยากจะบำรุงขั้นสุดนะคะ ก็ใช้เยอะๆได้ไม่เป็นไร ก็ชโลมให้ทั่วเส้นผม โดยเน้นที่ปลายผมเป็นหลัก ซึ่ง Free and Free สีแดงเนี่ยสูตรสีแดงเนี่ยเขาก็จะทำให้สีผมของเราเนี่ยติดทนนานนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความเปล่งประกายของสีผมนั่นเองค่ะ ทีนี้พอบำรุงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาจัดแต่งทรงผมกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าทุกครั้งที่ผมโดนความร้อนเนี่ยคือผมเราถูกทำลายอย่างรุนแรงนะสงสารผมบ้างนะคะ ก็ต้องใช้เจ้า Free and Free เนี่ยก่อนที่จะโดนความร้อนนั่นเอง ตอนนี้แย้กำลังแบบว่าอินกับการที่ดูอายุน้อยนะคะ ดังนั้น everyday look ของแย้ก็จะเป็นทรง DJ Soda นะคะ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าทำไมฉันตัดผมทรงเดียวกับแย้แล้วทำไมแบบมันดูไม่พองไม่อะไรอย่างนี้นะคะแย้ก็เลยจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันต้องใช้เนี่ยแหละต้องใช้เครื่องหนีบผมหรือเป็นไดร์แล้วก็ ไดร์ให้มันงุมเข้าไปนะคะ ก็เปิดที่ความร้อนประมาณสัก 200 นะคะ แล้วแย้ก็จับแค่ตรงปลายผม แล้วก็ม้วนเท่านี้เอง เห็นไหม จะสังเกตได้ว่าปกติแล้วอะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้บำรุงเส้นผมก่อน ความชุ่มชื้นที่อยู่ในเส้นผมของเรา เวลาที่โดนเจ้าเครื่องหนีบผมเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นไอวูบออกมา เชื่อว่าทุกคนเคยเป็นนะคะ แต่ว่าพอเราบำรุงด้วย Free and Free เนี่ย มันก็จะช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนได้นั่นเอง เซรั่มของ Free and Free เนี่ยมีความพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นยังไง ก็เพราะว่าเขาอ่ะมี DGA สูตรเฉพาะจากญี่ปุ่นที่ไม่มีในแบรนด์อื่นๆทำให้ผมของเราเนี่ยลื่นสลวยสวยเก๋ สวยไปยันแก่นผมเลยจ้ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เลยค่ะ เป็น Freestyle Hair as Your Way ของหญิงแย้นะคะ ในลุคของ Everyday Look ค่ะ เป็นทรงผมที่มั่นใจที่สุดแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้หน้าแย้ดูเด็กลง อ่ะ ต่อไปดีกว่านะคะ เราไปดูกันในลุคของ Glamour Look ทรงต่อมาดีกว่านะคะ ก็จะเป็นส่วนของ glamour look นะคะ ก็คือให้วันพิเศษเนี่ยดูพิเศษมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการค่ะ แย้ก็จะเก็บผมสั้นไว้ก่อน เก็บผมสั้นฉันไว้ในใจเธอก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มทำการม้วนผมหรือโดนความร้อนต่างๆนะคะ เราก็ควรที่จะใช้เฟรียนฟรี สีแดงนี่แหละสำหรับผมทำสีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครผมแห้งก็ใช้สีเขียวไปนะคะ อ่ะ เมื่อกี้นี้จริงๆแล้วเราบำรุงด้วยตัวเซรั่มแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเริ่มทำผมได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการของแย้นะคะ ในฐานะที่แย้อายุมากนิดนึงนะคะ แย้ก็จะม้วนเข้า เราจะไม่ทำการม้วนออก
บางคนถามว่าใช้แล้วผมจะมันหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่า Free and Free เนี่ยเขาเป็นเซรั่มที่เข้มข้นก็จริงนะ แต่เขาสามารถซึมซาบเข้าสู่เส้นผมได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่ใช่แค่เคลือบผมเท่านั้นนะจ๊ะ ผมก็จะไม่มันและไม่เหนอะหนะอย่างแน่นอนจ้ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการม้วนผมในส่วน part ของผมยาวนะคะ ดูสุขภาพดีมีน้ำหนักอะ่ะ <laughs> สวยมากนะคะอ่ะแล้วเราพอเรารอเขาหายร้อน เราก็ใช้หวีสางนิดนึง เพื่อให้ผมดูมี volume โอเค หลังจากนั้นค่ะเรามาดูท่อนบนกันบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันคนละ layer กัน เห็นด้วยไหมคะ ดังนั้นค่ะสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะคะยาก็จะทำเป็นทรงที่เรียกว่าไม่เปิดหน้าให้เห็นทั้งหมด ฝั่งหนึ่งอาจจะแบบ อะไรอย่างเงี้ย เป็นการถักเปีย เป็นเปียนูน อันนี้ก็ได้ทำการซ่อนผมสั้นไปเป็นเปียแล้วเรียบร้อย เก๋ปะ พอเรามัดผม เราก็ซ่อนเปีย ไว้ใต้ผมยาวของเรา ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีผมแบบว่าชี้ฟูออกมานะคะ เราก็ใช้เฟียนฟรี ฉีดฉีดฉีด แล้วก็ลูบ เป็นการบำรุงด้วยแล้วก็เป็นการเซ็ตผมด้วยเลิศ ส่วนข้างนี้นะคะ เราก็จะไม่เปิดหมด แล้วก็จะแบ่งจะงอยเอาไว้สวยๆ เช่นเดียวกัน เป็นเปียนะฮะ เหน็บด้วยกิ๊บติดผม แล้วก็ส่วนที่ชี้ฟูค่ะ Free and Free สิคะรออะไร เสร็จแล้วค่ะสำหรับผม Freestyle Hair Glamour Look นะคะ ปริงเป็นไงบ้างคะกับ Glamour Look แล้วก็ Everyday Look ที่เป็น Freestyle Hair ของหญิงแย้นะคะ แต่ความสนุกไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็คืออยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาแชร์ Freestyle Hair ทรงผมที่คิดว่าเป็นตัวของตัวเองที่สุดและมั่นใจที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้ลุ้นรับ Panasonic Hair Styler นะคะ เป็นที่ม้วนผมสุดเก๋ไก๋เพื่อไปทำ Freestyle Hair as your way นะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะลุ้นรับตั๋วหนังกว่าอีก 30 รางวัลเลย ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ฟรีฟรีไปซื้อตามห้างมีขายเยอะมากทุกที่นะคะ ซื้อง่ายจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะติดตามข่าวสารหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปได้ที่ facebook.com/freeandfreeserum ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะยังต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กระเช้านี้ จะไปมอบให้กับใคร ใครอยากได้ ไม่ให้หรอก